งาน CDIC 2025 Cyber Defense Initiative Conference จบลงไปแล้ว ปีนี้บรรยากาศเข้มข้นมากเพราะธีมใหญ่คือ Quantum Supremacy and the Road to AGI
ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่จะเปลี่ยนความปลอดภัยไซเบอร์ในอนาคต
ที่บูธของ Throughwave เราได้นำโซลูชันจาก Utimaco มานำเสนอในรูปแบบเน้น 3 หัวข้อที่องค์กรถามถึงเยอะที่สุดในปีนี้ Post Quantum Cryptography หรือ PQC เพราะ Quantum Computer จะทำให้การเข้ารหัสแบบเดิมไม่เพียงพออีกต่อไป หลายองค์กรเริ่มวางแผนเปลี่ยนผ่านมาเป็น PQC แล้ว Crypto Asset Discovery หลายบริษัทเพิ่งรู้ว่าตัวเองมีคีย์ดิจิทัลกระจายอยู่เต็มระบบ
Agile Sec Analytics จาก Utimaco
ช่วยให้เห็นภาพทั้งหมดแบบครบวงจร ลดความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่ Data Protection in the AI Era เมื่อ AI ถูกใช้ในทุกขั้นตอนของธุรกิจ
การปกป้องข้อมูลด้วยการเข้ารหัสที่ปลอดภัย เพื่อสร้าง Digital Trust ในยุค AI จึงสำคัญ
ขอขอบคุณทุกท่านที่แวะมาที่บูธ Throughwave และถ้าใครพลาดงานนี้ไปไม่ต้องกังวลนะครับ ทีม Throughwave ของเรายังพร้อมให้คำปรึกษาเรื่อง PQC Crypto Security และ Data Protection ตลอดครับ Throughwave your partner for robust IT solution.